วันนี้เรามาทำ potato wedges มันฝรั่งชิ้นใหญ่ๆ ส่วนมากก็จะไม่ปอกเปลือกกัน จะนำไปอบหรือไปทอดก็ได้ค่ะ กรอบนอกนุ่มในมากค่ะ แล้วก็หอมเครื่องเทศมาก ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ แช่น้ำไว้ ตั้งน้ำให้เดือดนำมันฝรั่งที่แช่น้ำไว้ลงต้มค่ะ ต้ม 5 นาทีนะคะ เราจะต้มแค่ให้สุก 50% พอค่ะ ปิดไฟใส่ตะแกรงพักไว้ให้หายร้อน กระเทียมสับ เนยสดรสเค็มนำเข้าไมโครเวฟพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือออริกาโน่พริกปาปริก้าครึ่งช้อน ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ พริกไทยตามชอบเลย แล้วก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน มันฝรั่งเราพักไว้จนหายร้อนแล้วนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในแป้งที่ผสมไว้ แล้วก็นำไปทอดเลยค่ะ รอน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ลงทอดเลยค่ะ จะใช้ไฟกลางทอดนะคะ ทอดจนสีทองสวยแล้วก็กรอบมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็นำขึ้นผึ่งสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน แล้วก็มาคลุกเนยกระเทียมเลยนะคะ โรยผักชีซอยค่ะ มันฝรั่งทอดชิ้นใหญ่หรือ potato wedges ก็เสร็จแล้วนะคะ กรอบนอกนุ่มในหอมเครื่องเทศมากค่ะ ลองทำทานดูที่บ้านนะคะ